สวัสดีครับ วันนี้ วันอาทิตย์เนาะว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยลองมาทำ KSR นะ เพราะวันนี้มีจะส่งล้ออะไหล่ให้ลูกค้าด้วย ก็เลยเดี๋ยวมาทำ KSR ต่อ พอสิ่งเอ่อจำได้ไหมที่ผมไปซื้อน็อตมาจากอองเงิน นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เหนื่อยจัง <laughs> นี่เราผมไปซื้อแกนน็อตเดิมนะ ปรากฏว่า ทิปหาย <laughs> ล็อกไม่ได้ <laughs> โอ้ยตายเลย แล้วก็ขาดตรงตรงนี้มีแกน หรือเปล่าอีกนะครับ ขาขาจับน่าจะเป็นขาจับคาลิเปอร์ที่ต้องใส่เพิ่ม นะ โอ้โห บรรลัยเลย ต้องซื้อน็อตแต่ง นะครับแกนน็อตใหม่ เพราะว่าสวิงอาร์มเขาใส่ของแต่งมามั้ง เหนื่อยอีกแล้วครับท่าน อุตส่าห์มาจะเริ่มใส่ล้อ เพราะแกนล้อหลังมีแล้วก็เลยจะมาใส่ พอมาใส่เสร็จปุ๊บ โอ้โห จะล็อกยังไง นั่นดิ แต่ศูนย์ล้อตรงนะฮะ ศูนย์ล้อตรง ด้านนี้มันได้ ยังไม่ได้ใส่ดุมสเตอร์นะ ก็ประมาณนี้ ซื้อมาใช้ไม่ได้สาซื้อของเดิมมา ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ก็คือความผิดนะครับ ที่เราไม่วัดก่อนไปซื้อแกนล้อ แล้วจริงๆอ่ะผมไม่รู้แกนล้อด้วยแหละ แล้วล้อเขาเพิ่งมาด้วยแหละ เพิ่งมาไล่หาซื้อเนี่ย ผมก็ไปซื้อล้อมาวันนั้นที่บอกเนาะ โอ้ เสียเซลล์เลย ยาวปื๊ดยาวปื๊ด นะฮะ แล้ววันนี้เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเดี๋ยว ไปดูอะไรให้ว่ามีอะไรบ้าง สองสองอาทิตย์แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่เครื่องติด นะครับ เจ้าของเก่าบอกเดี๋ยวจะเอานู้นอย่างนู้นอย่างนี้มาให้ ไม่เห็นเอามาให้สักอย่าง นะ โอเค มาโพสต์บ่นให้ฟังนะครับ มันก็คืออุปสรรคแหละ รถมันต้องมีสตอรี่ <laughs> สตอรี่ที่แบบว่า โอ้โห ผมว่าน่าจะจบก็ประมาณสามเดือน <laughs> เนี่ยขันต่อให้ขันสุดยังไงมันเหลือใช่ไหมครับ แกนโช้คเดิมกัน แกนโช้ค เอ้ยไม่ใช่แกนโช้คแกนล้อ ถ้าใครใส่อาร์พีเนียมต้องเปลี่ยนด้วยนะ นะครับ ไม่งั้นมันไม่ตรง โอ้โห เหนื่อยอีกแล้ว ต้องวัดนะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บริมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้หน่อย เริ่มเริ่มท้อแล้ว สตอรี่รถเริ่มท้อแล้ว โอเค นะครับ กะเออ ผมจะลองไม่เรื่องเรื่องจะลองใส่ยางแล้วลองวัดเพื่อจะซื้อล้อวิบาก หรือจะซื้อยางวิบากมาใส่กับอันนี้นะครับกำลังคิดอยู่ เพราะดูแล้วล้อเหล็กมันน่าจะทนกว่า แล้วก็เปลี่ยนข้างหน้าเป็นสิบเจ็ดอย่างเดียว เนาะเพราะนี้มันเบอร์อะไรวะเนี่ยเนี่ยดู เบอร์ยางอะไรวะ อืม หนึ่งขอบสิบสอง นะครับ ถ้างั้นไข่ข้างหน้าสิบสี่มันจะได้ไม่สูงโย่งเกิน แต่มันต้องต่อโชว์อีกเนาะ เดี๋ยวเอาช่วงล่างเครื่องมันจบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรื้ออีกนะ ยังไม่ได้รื้อนะ เรื่องควันขาวเดี๋ยวเรามามาดูกันว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูนะ เนี่ยพอเครื่องจบจะมาทำช่วงเก็บช่วงล่างนะฮะ แล้วค่อยมาเก็บสีทีหลัง เก็บอ่าดีเทลอีกนิดหน่อย นะครับ อืม ก็มาบ่นให้ความหัวเราะกับทุกคนแล้วกัน รถมันต้องมีสตอรี่ เพื่อนกะไว้นะฮะ รถปั้นต้องมีสตอรี่ แต่ผมชอบอย่างนึงยางมันเต็มดีอะถ้ามองเงี้ยนะ ยางมันเต็มสวิงอาร์ม เนี่ยผมก็เลยกังวลว่าถ้าใส่ ขอบสิบสี่หลังสิบสี่ใช่ป่ะ แล้วดอกมันหนา หัวมันจะชนตรงนี้ เพราะมันเหลืออยู่แค่สามนิ้ว สามนิ้วก็ตีสักสามเซน เนี่ยชนแล้วอะ จะใส่ขอบสิบสี่ได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันอีก เดี๋ยวสั่งมาใส่ไม่ได้อีกบรรลัยอีก สวิงอาร์มเดิมก็ไม่มีด้วย ต้องไปหาซื้ออีก ใช่ไหมฮะ โอเคไปแล้ว วันนี้มาบ่นให้ฟังนะฮะ เคสอา รถมันต้องมีสตอรี่ <laughs> ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้บริมด้วยนะครับ